โอเคครับ นักเรียนสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูแบบฝึกหัดที่ 8.3 เนาะเคมีม.5 เล่ม 3 เนาะสำหรับบทนี้ก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลย แบบฝึกหัดที่ 8.3 ลูก ข้อที่ 1 ลูก ปฏิกิริยาระหว่างเหล็กกับกรดไฮโดรคลอริก เป็นปฏิกิริยาคายพลังงานเนาะข้อสรุปเกี่ยวกับปฏิกิริยาต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่คำถามแรกเขาถามว่าคำกล่าวต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่ เด็กๆต้องบอกด้วยว่ามันถูกหรือผิด เพราะอะไร โอเคไหมพูดง่ายๆคือต้องให้เหตุผลด้วยว่าทำไมมันถูก ว่าทำไมมันผิดเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละข้อ 1.1 เขาบอกว่าเมื่อเพิ่มอุณหภูมิ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของปฏิกิริยาจะเพิ่มขึ้น อันนี้ถูกหรือผิด อันนี้ถูกไหม ถูกต้อง เพราะอะไรลูก เพราะ เด็กๆจดตามครูเลยเนาะ เพราะเมื่อเพิ่ม อุณหภูมิ คุณครูใช้ตัวย่อเป็น T เนาะ เพราะเมื่อเพิ่มอุณหภูมิให้กับระบบเนาะ สารตั้งต้น จะมี พลังงาน จนมากขึ้น พอมีพลังงานมากขึ้น มันเกิดปฏิกิริยาได้ดีขึ้นไหม เกิดปฏิกิริยาได้ดีขึ้น ดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะมากขึ้นเนาะ ดังนั้น R จึงมากขึ้น โอเค ต่อไปมาดู 1.2 ลูก 1.2 เมื่อใช้แผ่นเหล็ก เหล็กที่เป็นแผ่น จะเกิดปฏิกิริยาเคมีเร็วกว่าผงตะไบเหล็ก เอาเหล็กที่เป็นแผ่นมาแข่งกับเหล็กที่เป็นผงผง ในการทำปฏิกิริยา เขาบอกว่า แผ่นเหล็กที่เป็นแผ่นๆเนี่ยลูก เกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่า ใช่ไหม ข้อนี้ไม่ถูกต้องลูก ข้อนี้ไม่ถูกต้อง เพราะ ผงตะไบเหล็ก มีพื้นที่ผิวเป็นไงลูก มีพื้นที่ ผิว ในการสัมผัสกับสารตั้งต้นตัวอื่นได้มากกว่า ผงตะไบเหล็กมีพื้นที่ผิวมากกว่าถูกไหม ดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาต้องมากกว่าด้วย ผงตะไบเหล็กมีพื้นที่ผิวมากกว่า ดังนั้น R ก็ต้องมากกว่าลูก R ก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเนาะ ถ้ายกตัวอย่างในชีวิตประจำวันเช่น กินยาที่เป็นเม็ด กลืนลงคอไปเลยกับกินยาที่เคี้ยวก่อนกลืนเนาะไอยาที่เคี้ยวก่อนกลืนเนี่ยถ้าเราเคี้ยวเนี่ยมันเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวของยาถูกไหมดังนั้นยาจะออกฤทธิ์ได้เร็วกว่าเมื่อเทียบกับยาที่เป็นเม็ดๆเข้าใจไหมคล้ายๆกับ 1.2 โอเคทีนี้มาดู 1.3 ลูก 1.3 เมื่อใช้สารละลายกรดไฮโดรคลอริก 0.1 โมลาร์ปริมาตร 20 มิลลิลิตรจะเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่าเมื่อใช้สารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้นเท่ากันเลยนะ เข้มข้นเท่ากันเลยคือ 0.1 โมลาร์แต่เปลี่ยนจาก 20 มิลลิลิตรมาเป็น 10 มิลลิลิตรถูกหรือผิด ข้อนี้ความเข้มข้นเท่ากันแต่สิ่งที่ต่างคือปริมาตรทีนี้ที่เรียนมาลูกปริมาตรมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีไหมไม่มีดังนั้นปริมาตรที่แตกต่างกันอัตราการเกิดปฏิกิริยาไม่แตกต่างกันเพราะความเข้มข้นข้อนี้มันเท่ากันถูกไหมดังนั้นปริมาตรไม่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาดังนั้นคำกล่าวข้อนี้ ไม่ถูกต้อง เหตุผล เพราะ ปริมาตรสารละลาย ปริมาตรสารละลาย ไม่ ส่งผล ต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา โอเคไปที่ 1.4 ลูก การเติมตัวเร่งปฏิกิริยาลงในระบบเมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาจะได้ผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นการใช้ตัวเร่งได้ผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นไหมไม่ข้อนี้ไม่ถูกต้อง เพราะอะไรลูก ตัวเร่ง เพราะตัวเร่ง ตัวเร่งปฏิกิริยา ช่วยให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นเร็วเท่านั้น มันช่วยให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นเร็วเท่านั้นมันไม่ได้ช่วยทำให้มีผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดเนาะดังนั้นข้อนี้หนูก็บอกเหตุผลว่าเพราะตัวเร่งปฏิกิริยาช่วย ให้ ปฏิกิริยา เกิดขึ้น เร็ว เท่านั้น ขีดเส้นใต้คำว่าเท่านั้นมันไม่ได้ส่งผลต่อปริมาณของผลิตภัณฑ์ หรือสารตั้งต้นเลยมันแค่ช่วยทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นเร็วขึ้นเนาะทีนี้กลไกการทำงานของตัวเร่งจำได้ไหมลูก สมมติอันนี้เป็นปฏิกิริยาที่ไม่ได้ใส่ตัวเร่งถูกไหม เป็นปฏิกิริยาที่ไม่ใส่ตัวเร่งพอใส่ตัวเร่งตัวเร่งจะส่งผลต่ออะไรลูกส่งผลต่อความสูงของภูเขาพูดง่ายๆคือตัวเร่งไปช่วยลด ช่วยลดพลังงานก่อกัมมันให้พลังงานก่อกัมมันเนี่ยมันน้อยลง โอเคไหม ปฏิกิริยาเลยเกิดได้เร็วขึ้นโอเคเนาะต่อไปข้อ 1.5 ลูก 1.5 เมื่อคนสารในระบบอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นใช่ไหม ถ้าเราอยากให้ปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นเราใช้แท่งแก้วคนสารช่วยคน การใช้แท่งแก้วคนสารช่วยคนเนี่ยปฏิกิริยาเกิดขึ้นเร็วขึ้นจริงไหมจริงดังนั้นข้อนี้กล่าวถูกต้องทีนี้เด็กๆต้องบอกเหตุผลว่าเพราะอะไรการคนมันเป็นการช่วยให้สารตั้งต้นสัมผัสกันได้ดีขึ้นไหม ถูกต้องเด็กๆเขียนตามนี้เลยนะถูกต้องเพราะ การคนสาร ช่วยอะไร ช่วย ให้ สารตั้งต้น สัมผัส กัน ได้ ดีขึ้น เด็กๆเขียนประมาณนี้ โอเค เด็กๆทีนี้มาดูข้อ2ลูกเขาบอกว่าเมื่อนำสาร A และสาร B ที่มีความเข้มข้นต่างกันมาทำปฏิกิริยากันเป็นเวลา10 นาทีลูกเวลาในการทำปฏิกิริยา10 นาทีเขาบอกว่าได้ผลิตภัณฑ์เป็น A ห้อย 2B ซึ่งมีความเข้มข้นดังตารางลูกซึ่งการทดลองในข้อนี้เนาะมี4การทดลองแล้วเขาก็บอกความเข้มข้นของ A ตอนเริ่มต้นมาของ B ตอนเริ่มต้นมาแล้วก็ความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ที่เวลา10 นาทีทีนี้ข้อ 2.1 ลูก 2.1 เขาให้เขียนสมการเคมีแสดงปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นแต่เนื่องจากโจทย์ข้อนี้ลูกเขาไม่ได้บอกข้อมูลที่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ความเข้มข้นของสารมาเลยถ้าเขาให้มาเราสามารถมาแปลงเป็นอัตราส่วนหน้าสมการเคมีได้ถูกไหมเราสามารถแปลงมาเป็นสัมประสิทธิ์หน้าสมการเคมีได้แต่เนี้ยเขาบอกตอนเริ่มต้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์มาดังนั้น เด็กๆต้องเขียนสมการเคมี ง่ายๆแบบนี้เลยลูก A บวก B กลายไปเป็น A ห้อย 2B ดังนั้นเด็กๆดุลสมการธรรมดาเลยเด็กๆจะได้คำตอบข้อ 2.1 ทางขวามือมี A กี่ตัวลูก2ตัวเห็นไหม มี A 2ตัวนี่ดังนั้นทางซ้ายมือก็ต้อง มี A 2ตัวด้วย สมการนี้ดุลยัง สมการนี้ดุลแล้วดังนั้นคำตอบของข้อ 2.1 แค่นี้เลยลูกง่ายๆโอเคทีนี้มาดู 2.2 ลูก อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นกับความเข้มข้นเริ่มต้นของสาร A และ B อย่างไร เด็กๆโฟกัสที่ B และ A เนาะ A และ B ตอนเริ่มต้นแล้วก็เด็กๆก็โฟกัสที่ผลิตภัณฑ์ลูกเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเด็กๆดูตรงนี้นะ ถ้าตอนเริ่มต้น A เป็น 1 A เป็น 1 แล้วเปลี่ยน B ไปเรื่อยๆใน 3 การทดลองแรกเห็นไหม ผลิตภัณฑ์เท่าเดิม โอเคไหม ไม่ว่าหนูจะเปลี่ยน B เป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ยังคงเท่าเดิมที่ 0.4 โมลาร์แต่เวลาหนูเปลี่ยนจาก A 1 เนี่ยมาเป็น 0.5 ลูก ผลิตภัณฑ์ลดลง ดังนั้นการเกิดปฏิกิริยาหรืออัตราการเกิดปฏิกิริยาของโจทย์ข้อนี้เด็กๆเดาซิว่าขึ้นอยู่กับสารใด ขึ้นอยู่กับสาร A ถูกไหม ขึ้นอยู่กับสาร A ขึ้นอยู่กับสาร A แต่ไม่ขึ้นกับสาร B ถูกไหม แต่ไม่ขึ้น กับสาร B เด็กๆเห็นไหม แม้ว่า B จะมีความเข้มข้นตอนเริ่มต้นเท่ากัน แต่มันได้ส่งผลต่อปริมาณผลิตภัณฑ์ไหม ไม่เลย ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสาร B ขึ้นอยู่กับสาร A เท่านั้นเนาะ ทีนี้เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสาร A เขาให้ตอบว่าอย่างไรด้วยเห็นไหม เด็กๆต้องตอบว่า ถ้า A ซึ่งคือความเข้มข้นตอนเริ่มต้นเนี่ย ถ้า A ลดลง อัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็นไงลูก ถ้า A ลดลงจาก 1 กลายเป็น 0.5 ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็ลดลงด้วย ดังนั้นถ้า A ลดลง อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ ลดลง วงเล็บ ผลิตภัณฑ์ เพราะผลิตภัณฑ์เกิด ขึ้น ได้น้อยลงลูก ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นได้น้อยลงในเวลา 10 นาทีเท่าเดิมเนี่ยนะ โอเค ต่อไปมาดูข้อที่ 3 ลูก พิจารณาปฏิกิริยาระหว่างแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สไอโอดีนที่อุณหภูมิ 458 องศาเซลเซียสดังสมการเขาให้ปฏิกิริยาเคมีมา เขาบอกว่าเมื่อเพิ่มปริมาณแก๊สไฮโดรเจนเป็น 2 เท่า โดยปริมาตรของภาชนะคงที่ เดี๋ยวครู วาดรูปอันนี้ก่อนนะ สมมุตินี้ เป็นภาชนะที่บรรจุแก๊สไฮโดรเจน กับแก๊สไอโอดีน ซึ่งคุณครูสมมุติให้จุดตรงนี้เป็นจุดของไฮโดรเจนนะ สมมุติมี 5 จุดลูก 5 จุดก็คือ 5 โมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจน ทีนี้วรรคนี้เขาบอกว่าถ้าเพิ่มปริมาณ แต่ภาชนะขนาดเท่าเดิมนะ ภาชนะขนาดเท่าเดิม สมมติครูเพิ่มปริมาณเป็น 2 เท่า จาก 5 จุดก็จะกลายเป็น 10 จุด ทีนี้เขาบอกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจริงไหม จากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นถูกต้อง อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นเพราะอะไร R เพิ่มขึ้น เพราะ ความเข้มข้นของแก๊สไฮโดรเจนเป็นไงลูก ความเข้มข้นตรงนี้เป็นไง ความเข้มข้นมากกว่า ดังนั้นความเข้มข้นส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาถูกไหม ดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาของตรงนี้จึงมากกว่าตรงนี้ โอเคไหม ทีนี้ มาดูวรรคที่2ลูกที่โจทย์ถามเนาะ เขาบอกว่าถ้าลดปริมาตรภาชนะลงครึ่งหนึ่ง โดยปริมาณของแก๊สเท่าเดิม จะส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างไร เพราะเหตุใด ทีนี้เป็นสถานการณ์ที่2นะ คุณครูจะโฟกัสที่ภาชนะที่2เนาะ เขาบอกให้ลองลดปริมาตรภาชนะลงครึ่งหนึ่ง ให้ภาชนะมันลดลงครึ่งหนึ่งลูก ลดลงครึ่งหนึ่ง แต่ปริมาณของแก๊สเท่าเดิม คุณครูยังให้เป็น 10 เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากตรงนี้ มาเป็นตรงนี้ จากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ เด็กๆว่าส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาไหม ส่งผลโดย R เป็นไงลูก เพิ่มขึ้นไหม เพิ่มขึ้น R เพิ่มขึ้น เพราะอะไร จำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนเท่าเดิม แต่ปริมาตรมันลดลง มันคือการเพิ่มความเข้มข้น ดังนั้น R เพิ่มขึ้น เพราะความเข้มข้นของไฮโดรเจนมากขึ้น พอความเข้มข้นของสารตั้งต้นมากขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็เลยมากขึ้นด้วย ข้อ 3 ไม่มีอะไรเนาะ ทีนี้มาดูข้อ 4 ลูก เมื่อเผาโลหะแมกนีเซียม โลหะแมกนีเซียม ในอากาศลูก จะลุกไหม้อย่างรวดเร็วได้ออกไซด์ของแมกนีเซียม แต่เมื่อวางโลหะแมกนีเซียม ไว้ในอากาศธรรมดา จะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนอย่างช้าๆ เพราะเหตุใด เขาบอกว่าข้อมูลข้างบนเนี่ย อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่าข้างล่าง สิ่งที่ต่างกันก็คืออะไรลูก ปฏิกิริยาข้างบนเขา เอาไปเผาถูกไหม ดังนั้นสิ่งที่ต่างก็คือตรงนี้ การเผาก็คือการให้อุณหภูมิหรือความร้อนถูกไหม ให้ความร้อน ซึ่งความร้อนส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาไหม ส่งผลโดยปฏิกิริยาที่มีอุณหภูมิ สูงหรือมีอุณหภูมิมากกว่าเนี่ย มันจะส่งผลให้สารตั้งต้นมีพลังงานจลน์ที่มากกว่า พอมีพลังงานจลน์ที่มากกว่า อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็เลยมากกว่าเนาะ ดังนั้นข้อนี้เราต้องตอบอะไร ให้เขาให้ตอบเหตุผลใช่ไหม เด็กก็ตอบเลย การเผา เป็นการ เพิ่ม อุณหภูมิ ให้กับ สารตั้งต้นโลก ดังนั้นพลังงานจลน์ของสารตั้งต้นจึงมากขึ้น พลังงานจลน์ ของ สารตั้งต้น จึงมากขึ้น พอพลังงานจลน์ของสารตั้งต้นมากขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็เลยมากขึ้น โอเค ข้อ 4 ผ่านไป ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายไหม ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัด 8.3 การผลิตเนยเทียมที่เป็นของแข็งจากน้ำมันพืชที่เป็นของเหลว ทำได้โดยการเติมแก๊สไฮโดรเจนลงไป แล้วก็เติมโลหะนิกเกิลลงไปด้วยในกระบวนการผลิต เขาบอกว่าเมื่อปฏิกิริยาสิ้นสุด โลหะนิกเกิลที่ใส่ลงไปทั้งหมดจะถูกแยกออกมาจากเนยเทียม โลหะนิกเกิลที่เติมลงไปทำหน้าที่อะไรลูก โลหะนิกเกิลใส่เข้าไป พอสิ้นสุดกระบวนการก็เอาโลหะนิกเกิลออกมา ใส่ไปเท่าไหร่ออกมาหมดเลย ดังนั้นโลหะนิกเกิลเกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยาไหม มันเกี่ยวข้องในแง่ของการเป็นสารตั้งต้น ไหมลูก ไม่ มันทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเท่านั้น โลหะ นิกเกิล ทำหน้าที่ เป็น ตัว เร่ง ปฏิกิริยา จบ จบแล้ว บ๊ายบาย